ครับวันนี้นะครับจะพามาดู เคล็ดลับในการปลูกต้นผักหวานนะครับทำยังไงให้รอดนะครับ นี่คือนะครับต้นผักหวานนะครับที่บ้านคุณปื้มนะครับ อายุประมาณ5 ปีนะครับ ต้นผักหวานนะครับ ลักษณะทั่วๆไปนะครับ การปลูกผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ ให้รอดนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ต้องมีนะครับพี่เลี้ยงนะครับ ต้องหาพี่เลี้ยงให้นะครับ พี่เลี้ยงของต้นผักหวานนะครับ ที่นิยมกันก็คือมีต้นลำไยนะครับลำไยนะครับ มีลำไยนะครับ จะพาชมนะครับผักหวานนะครับ นี่คือนะครับต้นผักหวานนะครับที่ ปลูกได้นะครับ อายุนะครับ 3-4 ปีแล้วนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ครับนี่คือเป็นการปลูกใส่ท่อนะครับ ผักหวานนะครับชอบนะครับ อยู่ในร่มนะครับลำไรนะครับ ไม่ชอบแสงแดด จ้านะครับ เอาแสงลำไรนะครับ ครับนี่คือปลูกนะครับ วิธีปลูกได้หลายแบบนะครับ ปลูกใส่ท่อนะครับ พี่เลี้ยงอีก อย่างหนึ่งนะครับชนิดหนึ่งที่ผักหวานชอบก็คือต้นตะขบนะครับ ต้นตะขบนะครับนี่คือนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวานนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ผักหวานที่นี่นะครับ มีหลายพันธุ์นะครับ มีทั้งพันธุ์สีทองนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ใบใหญ่นะครับ พันธุ์นะครับ หลายพันธุ์นะครับ นี่คือนะครับ สภาพทั่วๆไปนะครับ ผักหวานป่านะครับ ที่บ้านของคุณปื้มนะครับ ปลูกได้ หลายต้นนะครับ นับรวม ทั้งหมดทุกต้นนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่คือนะครับ ต้นผักหวานนะครับ มันจะมีนะครับ ทั้งใบเล็กใบใหญ่นะครับ พันธุ์นี้จะใบใหญ่นะครับ ยอดสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทองนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ สังเกตนะครับ ผักหวานนะครับ ชอบนะครับ มีพี่เลี้ยงนะครับ จะไม่อยู่โดดโดดนะครับ ต้องหาพี่เลี้ยงให้นะครับ ต้นผักหวานนะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ ถึงจะรอดนะครับ ถึงแม้โตแล้วนะครับ ถ้าเราตัดต้นพี่เลี้ยงออกนะครับ ต้นผักหวานก็จะตายนะครับ นี่คือนะครับ เคล็ดลับนะครับ ของการปลูกผักหวานนะครับ อันนี้คือบางส่วนนะครับ บางส่วนเท่านั้นนะครับ ผักหวานนะครับที่ สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ครับนี่คือนะครับ เคล็ดลับเทคนิคการปลูกผักหวานนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สนใจอยากมาเรียนรู้นะครับ สามารถมาดูได้ที่บ้านนาโดนะครับตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ บ้านของนะครับ น้องปื้มนะครับ ครับที่บ้านนาโดนะครับตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ยินดีนะครับให้คำ ปรึกษานะครับสำหรับผู้ที่มือใหม่นะครับ หัดปลูกนะครับ นี่คือนะครับ เคล็ดลับนะครับ ในการปลูกผักหวานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ สาระดีๆนะครับ เรื่องการปลูกผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ ปลูกยังไงให้รอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับคลิปนะครับ สาระดีๆนะครับ การปลูกผักหวาน นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ อยากเรียนรู้นะครับ ศึกษาดูงานนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ที่บ้านนะครับคุณปื้มนะครับภาวัตบรรจงนะครับ บ้านนาโด ตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ